สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound หนึ่งหนึ่งหนึ่ง พรุ่งนี้นี่ NBA แข่ง แปด เกมถ่ายทอดสดตอน เจ็ดโมงสี่สิบ นาทีนะครับมีนิวยอร์กนิกส์ที่ไปเยือน Golden State Warriors ที่ผ่านมานิกชนะ สี่สิบสอง แพ้ ยี่สิบสาม Warrior ชนะ สามสิบแปด แพ้ ยี่สิบแปด สู้แต้มต่อนิกกินมาแค่ ยี่สิบเก้า นัด ส่วน Warrior นั้นกินมา สามสิบสี่ นัด ฟอร์มของนิกนี่ชนะ ห้า ใน แปด หนหลัง เมื่อวันพฤหัสนี้บุกไปเชือดเบรเซอร์ต่อเวลา หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสิบสาม แต่ก็เจ๊งที่ลบ สามจุดห้า นะครับ ได้มิคาลบริดเจสที่ยิงลูกปาฏิหาริย์ลงไปตอนที่หมดเวลาพอดีเลย พวกเขาเองเนี่ยสู้แต้มต่อ หก นัดหลังได้แค่ หนึ่ง เจ๊งไป ห้า หนนะครับ ตอนนี้ทีมยังคงไม่มีเจเลนบรันสันการ์ดตัวเก่ง แต่ก็ยังมีอย่างพวกมิคาลบริดเจส มีอย่างคาร์ลโทนี่ทามมีอย่างโอจีอนุโนบี นัดที่แล้วเนี่ยอุตส่าห์นำหกแต้มปลายเกมนะครับ แล้วดันไปสะดุดกันเอง ส่วน Warrior เนี่ยฟอร์มกำลังร้อนแรงมากตั้งแต่ได้จิมมี่บัตเลอร์มา ชนะ สิบเอ็ด จาก สิบสอง หนนะครับ รวมทั้งตลอด หก เกมล่าสุด เมื่อวันศุกร์ก็เจอกับคิงในบ้านตัวเอง ก็ถล่มไป หนึ่งร้อยสามสิบต่อหนึ่งร้อยสี่ คิงนั้นเล่นตุปะตุเป๋นะครับ เสีย turnover ครึ่งหลังเยอะโดนไป หกสิบเก้า คะแนน ก็เลยทำให้ Warrior นั้นกินแต้มสบาย พวกเขาแข่ง สิบห้า เกมหลังสุดกินแต้มไป สิบ เสียแค่ สี่ แล้วก็เจ๊าไป หนึ่ง เดมอนกรีนนัดที่แล้วนั้นเป็นตัว top score ยี่สิบสาม แต้ม โจนาธานคูมิงกาเจ็บไปนานกลับมาช่วยทีมได้อีก สิบแปด คะแนน สเตฟเฟน เคอรีก็ผ่านหลักประวัติศาสตร์ ยิง สาม แต้มครบ สี่พัน ลูกนะครับในอาชีพ โดยนัดที่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า Warriors เองโดยภาพรวมเนี่ยเพราะเกมมันขาดก็เลยทำให้ส่งตัวผู้เล่นลงแข่งกันหลายคนทีเดียว แต่ Warriors เนี่ยเวลาเจอกับ Knicks นะครับก็ถือว่าสูสีนะ แล้วเวลาที่พวกเขาเป็นต่อหน่อยๆเนี่ยสิบเกมหลังสุดนะครับ ก็ได้ ห้าเสียห้า นับตั้งแต่เมื่อซีซั่น สองพันสิบเก้า เลย แล้ว Knicks เนี่ยเวลาที่เป็นรองเวลามาเยือน Warrior ในช่วงของ ห้า เกมหลังสุดนั้น กลับชนะได้เลยนะ ชนะเกมได้ถึง สี่ ล่าสุดมีนาคมปีที่แล้วก็ชนะไป หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ เกมเยือน Knicks หก เกมหลังก็ไม่เลวด้วย ชนะ สี่ แพ้ สอง ก็เลยเอนไปทาง Knicks ที่บวก หกจุดห้า เนี่ยแหละครับ ส่วนคู่ตอน หกโมงสิบ นาทีที่น่าสนใจเนี่ย โอ เค ซี Thunder ไปเยือน Pistons Thunder นั้นชนะถึง ห้าสิบสี่ นัดเลย แล้วก็กินแต้มไม่เลวนะ สามสิบเก้า หน Pistons นั้นชนะ สามสิบเจ็ด เกม กินแต้ม สามสิบเจ็ด เกม โอ เค ซี นั้นชนะ แปด ใน เก้า นัด กินแต้มมา สี่ ใน ห้า หน โดยเมื่อวันพฤหัสนั้นระเบิดผลงานเลยนะครับ ไปเร่งเครื่องปลายเกม บุกเชือดเซลติก หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนพิสตันในปีนี้ดีผิดหูผิดตา ชนะ สิบหก เกมหลังนี่ชนะไป สิบสอง เอาแต้มต่อมาบวกใน สิบสี่ เกมเนี่ย พวกเขากินไป สิบ เสียแค่ สาม แล้วก็เจ้าไป หนึ่ง แต่วันศุกร์เนี่ย เขาเรียกว่าแหกโค้งเหมือนกัน เป็นต่อ Washington Wizards ลบ สิบสามจุดห้า ก็กล้าแพ้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทั้งทั้งที่เกมก่อนหน้าก็เจอ Washington Wizards เนี่ยแหละ ชนะมาตั้ง ยี่สิบ แต้มนะครับ คือเป็นทีมที่ยังไม่คงเส้นคงวา แต่ตัวผู้เล่น full team นะ Thunder เนี่ยยังขาด สอง ตัวจริง เจเรมี วิลเลียมส์กับทางเชตโฮมเกรน แต่ชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่า Thunder นั้นกำลังร้อนแรงมากแล้วครับ ไม่กลัวใครหน้าไหนเท่านั้นแหละขอให้มีสมาธิแข่งเป็นพอ แล้วพวกเขาเนี่ยเวลาเล่นเกมเยือนเกมเหย้าเนี่ย ฟอร์มแกร่งไม่ต่างกัน เชกิจัสอเล็กซานเดอร์เต็งหนึ่ง เอ็ม วี พี เนี่ยทำอีก สามสิบเจ็ด แต้มโดยเฉลี่ยในเดือนนี้นะครับ ส่วนพิสตันเนี่ย ฟอร์มนอกบ้านกลับดูดีกว่าในบ้านนะ แล้วก็ในช่วง ห้า นัดหลังสุดนี้แพ้ไป สาม ด้วย รวมทั้งที่ไปแพ้วอชิงตันนี่แหละ ผมก็เลยชอบ โอ เค ซี นะครับ ที่ลบห้า ส่วนคู่ตอน เจ็ดโมงสิบนาทีคู่หนึ่งไมอามี่ฮีทไปเยือนเมมฟิสกริซลี่นะครับฮีทในชนะ ยี่สิบเก้า เกมกินแต้มไป ยี่สิบแปด กริซลี่ชนะ สี่สิบสอง กินแต้มไป สามสิบหก ไมอามี่ฮีทกำลังห่วยนะครับ แพ้ หก เกมรวด แพ้ เจ็ด ใน แปด นัด เมื่อเช้านี่โดนเซลติก เล่นงานคาบ้าน หนึ่งร้อยสามต่อ เก้าสิบเอ็ด ก็ทำให้เจ๊งแต้มที่บวก แปด เจ๊งมา สี่ เกมติด แต่กริซลี่เนี่ยก็ไม่ถึงกับว่าน่าเกรงขามอะไร สิบสี่ นัดชนะ หก แพ้ แปด เมื่อเช้าก็โดนคลีฟแลนด์คาเวียไป หนึ่งร้อยสามสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ อุตส่าห์ได้เจเรนแจ็กสันหายเจ็บกลับมาแล้ว แล้วก็คลีฟแลนด์ไม่มีโดโนแวนมิเชล พวกเขาเป็นรองแค่ สองจุดห้า ยังแพ้สบาย สิบสี่ เกมเนี่ย เจ๊งไป สิบสอง นะครับ ได้มาหนเดียวเจ๊าอีกหนหนึ่ง ก็นอกจากนี้เวลาเฝ้าบ้าน เก้า เกมหลังสุดเนี่ยไม่ได้กินแต้มเลยนะครับ ผมก็เลยเอนไปทางไมอามี่ฮีทที่บวก แปด ก็สรุปแล้วจะชอบคู่แต่ละสด Knicks แล้วก็อีก สอง คู่เนี่ยจะเอนไปทาง โอ เค ซี Thunder กับ Miami Heat นะครับ เอามาฝากให้กับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ในวันวันครับ